ค่ะน้ำนะคะ วันนี้น้ำหาเมื่อคืนนะน้ำนอนดึกมากไปเจอวิธีว่าเราจะดูยังไงนะคนที่มาแลกการติดตามเราแต่เขาไม่ตามเรากลับเขาหลอกเราหรือเขาลืม เราไม่อยากจะปล่อยไว้เพราะว่าเราจะไม่เห็นเพื่อนที่เขาตามเราจริงๆนะคะ เราก็จะมาไปที่ผู้ติดตามของเราตรงนี้นะคะ ก็จะมีผู้ติดตามทั้งหมดเลยเนาะ ผู้ติดตามนะคะ แล้วเราก็พิมพ์คำว่าอะไรก็ได้เราสุ่ม เป็นแบบเราสุ่มว่า เอ๊ะ สมมุติเราพิมพ์ว่าแซมนะ ว่าตกลงแล้วมีผู้ติดตามที่ใช้ชื่อว่าแซมเนี่ยกี่คนประมาณเท่าไหร่เอ่ยแล้วเราก็พิมพ์สองช่องนะคะ พิมพ์ไปที่สอง กำลังติดตามด้วยนะ แซมด้วยอ่ะโอเค เราก็ไล่ไปนะคะ ไล่ไป ไล่ไป มีใครบ้าง ชื่อ ชื่อไม่คุ้น อันนี้เรากำลังติดตามอยู่อันนี้นะคะ เรา เรา เราเห็นว่ามีวนิสานะคะ แล้วก็ธนทิพย์ คนนี้เขาไม่ได้ตามเรา เขาแลกกับเราแต่เขาไม่ตามเรานะคะ โอเค เราก็เจอแล้วใช่ไหม เราก็กดเลิกติดตาม เลิกติดตาม เดี๋ยวถ้าเขา เขาคิดกันได้ว่า เอ๊ะ เราตามเขาหรือไง หรือเขาลืมตามเรา เดี๋ยวเขามาตามเรากลับนะคะ แล้วคนนี้น้ำไม่ได้ตามเขากลับคนนี้ น้ำก็จะกดติดตามเขา เขาตามน้ำใช่ไหมคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ลองดูนะ มีคนตกหล่นบ้าง ไม่เป็นไร บางทีเราไม่เห็น เขาไม่เห็น เราไม่เห็น น้ำลบสองคน คนนี้เขาก็ตามน้ำอยู่ เข้าไปดูนะคะ เขาตามเรา เราก็ตามเขากลับแบบนี้ เช็คเช็คไป <laughs> ถ้ามีเวลาสักสองสามนาที เอ๊ะ นึกชื่อขึ้นได้ อะไรเงี้ยนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะที่รับชม